ก็กราบสบายดีพี่น้อง ป่องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ หลังจากที่หายหน้าหายตาไปโดนนานเติบพี่น้อง เนื่องจากมือถือตายแบตหมด เงินบ่มี ไวไฟขาด ก็ประมาณนั้นแหละเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บหมักแตงเนาะ อันนี้ก็คือ คู่บักแตงพี่น้อง ฮ่าฮ่ากับคุดคู่บ่ทันได้ปลูกพี่น้องเอ้ย คู่กับ คู่น้อยงามขนาดพี่น้องเอ้ย คู่น้อยๆงามขนาด อูดหลูดอยู่ อันนี้เฮาคือท่านได้ปลูกพี่น้องอันนี้แบบนี้คือปลูกแล้วเนาะ พุทธะ หญ้าอูดหลูดอยู่พี่น้องเอ้ย คู่นี่ก็ท่านได้ปลูกพี่น้อง เฮาก็ขุดแล้วมื้อเช้านี่ ปลูกแล้วก็ก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ กำลังแตกงอกงามพี่น้องเขียวงาม หาก็ใส่พุ่นลงได้นี่พี่น้องท่านละโหดซ้ำครึ้มคือพ่นที่ตกนี่พี่น้องเอ้ย ครึ้มๆพัดลมพัดห้วยห้วยพี่น้อง คือฝนสิมานี่แหละ น้องสาเนาะฝนตกวันนี้ พายุเข้าว่านนี่พี่น้องเอ้ย น้ำก็สิขุ่นๆจักหน่อย มาเบิ่งนางเอกเพิ่นสิพาเก็บหมักแตงพี่น้อง มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ว่า สิเป็นอะไรเนาะ อันนี้หมักแตงที่เฮาปลูกไว้อัน เถื่อก่อนนะ เออที่เฮาเฮ็ดข้างไว้เถื่อก่อนนะพี่น้อง พอได้เบิ่งคลิปอัน หลังๆอาจสิฮู้อาจสิเห็นอยู่เนาะ สบายดีนางเอกเฮ็ดหยัง
สวัสดีพี่น้องมื้อนี้นางเอกมาเก็บหมากแตงพี่น้อง ค่ำเลยพี่น้องไอ้ฝนก็สิตก
เออเก็บบักแตงพี่น้องบักแตงใหญ่เลย มาเบิ่งพาพี่น้องเบิ่งก่อน นี่ เจ้าบักแตงยังดอกพี่น้องเอ้ย บักแตงกลัวหรือบักแตงจริง หลายสื่อหลายแนวพี่น้อง บักแตงขี่ไก่แนวว่าซั่น พุ่นน่ะ ก็เป็นดอกเตอร์อยู่พี่น้องเอ้ยเฮาแต่เฮาปิดกินน้ำพี่น้อง ปิดกินหลายเถื่อแล้วแหละหลายเถื่อปิดเลย หลายเถื่อเก็บกินแล้วแหละ ก็สิ บ่ดกปานใดเนาะ เพราะว่าเฮาปิดน้ำแน่ พุ่นน่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะ
อืมเก็บเอาของงามมาดิ
นี่นี่เอาละหน่วยใหญ่นี่
ปลูกเองได้พี่น้องเอ้ยอืมงามอะไร
แตงปลอดสารพิษพี่น้องเอ้ย
ว่าจะเซตัวขนม
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ปลอดสารพิษเพิ่นว่า
ยังบ่ใหญ่ปะก่อน ป้าตุ้ยอีดี
เออนี่แหละหน่วยนี่เอาละนี่ บักใหญ่เลย
ตุ้ยพี่ดีงามบ่
อืม แตงอัน ปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องปุ๋ยขี้ขี้งัวขี้ควาย
ข้างนั่นก็มี มาอยู่
ปลอดสารพิษ
อยู่ลุ่มก็มีบ่
โอ้ยีลุ่มก็มีพี่น้องเอ้ย คนน่ะ ลุ่มก็มี ก้นนั้น จำดินอยู่
ก้นทูฝุ่น
ก้นจำฝุ่นอยู่
ป้าของแตง
เอามาโซ่พี่น้องดู
มีแต่หมากใหญ่ๆงามๆบ่
อืม ฝุ่นนะ
ใหญ่ฝุ่นพี่น้อง บ่มีฝุ่นเออบ่มีฝุ่ย
นี่หมากตุ้ยๆพี่น้องเบ่งอึงลูกอึงเลืองอยู่ มีแต่หมากพอดีแพงพี่น้อง
ไปเก็บอีก
พอดีแพงพอดีงามท่านี่ ปิ้นอีกข้างนะเนาะ ไปเบิ่งอีกข้างนะพี่น้อง ปลูกใส่คันนองสะเพิ่นว่า ใส่ ก้อย ปิ้นเอา
ดกเติบแค่น้อยเดียวนะ
เศรษฐกิจพอเพียงเพิ่นว่าพี่น้อง เนาะ
ชีวิตชาวนาบ่
ปิดเอา อ่ะ จะหมักแตงพี่ช่างเนาะชื่อเพิ่นเนาะ แตงขี้ไก่บ่หมักแตงขะเลาะแคะแหละ
มันแตงขี้ไก่มันแตงบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง
บ่บ่แม่นแตงกวาเด้พี่น้องเอ้ย แตงกวาน่ะสิใหญ่ยาวกว่านี้ ไอ้เจ้าหมักแตงพี่ช่างจักชื่อเพิ่นแนวใด แตงจริงบ่ อ่านเบิ่งในซองน่ะเนาะ หมักแตงอันที่เราปลูกนี่หมักแตงซองเด้อพี่น้อง
ว้า
เป็นซอง
ดกอหลีบ่เป็นใหม่ก็บ่เว้าอีกเด้นี่
อืม อืมพี่น้องเอ้ย มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง
งามคือคือคน
เบ่งอลูเอิงเลืองอยู่
เปิดแล้วบ่
อย่าบอกนะงามคือคนเก็บ
งามคือคนเก็บ
<laughs> ให้ตายสิท่านผู้ชม
อ้าวหมานี่คือใหญ่เต๋อ
นี่นะนี่หมากใหญ่ๆนี่อร่อยนี่ ใหญ่แล้วก็กินบ่แซ่บ ในเป็นแข็งพี่น้อง
โอ้สีเต็มตาเลย
ปิดไปปิดมาสิเต็มตาเลย
มาเพื่อนอีก
คืออันนั้นก็มีอีกบ่เดี๋ยวนี้
นี่
ปะโถ ลมเห็ดเพิ่นพี่น้องเมื่อคืนนี่ นั่นเหี่ยวน้ำตายไปน้ำพี่น้อง
ลมปี
ลมแห้งว่านี่บ่
พายุเขาบ่
พายุเข้าพี่น้อง <laughs> ลมปีนไปปี
เพื่อนนี่ตาสีหวานเนี่ยหมักแตง
อันนี้นะกูดพี่น้องเอ้ยช่วงใช้เพียเขา หากะหากะหายเพียพี่น้องหากะเศร้า
เป็นใหม่กระดกดก
หากะเศร้าเป็นเพียน่ะ ยอดเป็นกำลังงาม เป็นหมากอยู่บ่นี่กับเพียเขานี่
เป็นกำลังดกตัวนี้
นิสัย
นี่ กำลังดกเบิ่งแน่ผู้เป็นเท่าใดหน่วย
อืม พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ กำลังลุกกำลังงามพี่น้อง พอดีแหละท่านนี่ อืม สวยงามพี่น้องเอ้ย
อันนี้พอดีหวานเอาอยู่บ่
ยังอ่อนอยู่แน่หน่อยนี่
ยังอ่อน ปะอืมพอดีหวานอุตุอะเตาะ
โอ้ยพอดีหวานซะนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ยังอ่อนพอดีครบแตกปั๊วโลด
เอาก่อนสองหน่วย
ใส่
อย่ามันแก่เพราะมันเป็นลาย
ไก่แล้วก็กินบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
สอง
ไม่ใช่ซองหน่วยนะ
สองหน่วยเฮียงกัน
อืม พอดีงามพี่น้องเอ้ย
ที่มันงามเนาะ มักแตงฝุ่นมันเลยงาม
แตงฝุ่นอินทรีย์บ่
หน่วยนี้ก็เอาโลด
อ่ะ มีแต่หน่อยองเลือกลงอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นตาแพงแต่แต่พี่น้องเอ้ย
เป็นตาแพงคือคนเก็บแท้ๆบ่
เป็นตาแพงคือคนเก็บเพิ่นว่าพี่น้อง
อันนี้บ่ย่องตัวเองบ่
ย่องตัวเองอีกแล้ว
อยู่ในพี่ก็มี
เอาโลดหน่อยนะกะ
อ้าหน่วยนะลืมเห็นนอนอยู่ในคลิป
ไปพี่นะ ดูว่ายังอ่อนบ่
บ่สิไปเอาดอก ฝนกะสิตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พายุมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แซ่ว่าคือบ่เห็นซะเออ
ตา พายุหยับหยางอยู่พี่น้อง
เด่น
ทางหน่วยบ่งามเนาะหน่วยปลายเพิ่นเนาะ ชีวิตบิดจังหน่อยพี่น้องหน่วยปลายเพิ่นนี่ สิบ่งามบาดใดเนาะ งามก็งามหน่วยกกพี่น้องเอ้ย หน่วยกกหน่วยเหงา หน่วยเข่า ว่าซั่น หน่วยปลายเพิ่นอาจสิบ่งามปานใด
เก็บไปส่งห่านตำ
สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อ บื้ออื่นได้ <laughs> เก็บมื้อนี้บื้ออื่นได้ว่าซั่น
สี่สิบบาทหรือห้าสิบบาทหรือสามบาทวะ
สั่งมา สั่งซ่าหมดอดนะจ๊ะ <laughs> ซ่าหมดอดนะจ๊ะเพิ่นว่า
พอดีกิน
ยังน้อยๆก็เอาบ่ล่ะนางเอกกินเอง มาเถอะ
เต็มตามือ
เงี่ยมึงดูฮะ ปาดโต เต็มตาพี่น้องเอ้ย เก็บคาเดียวอย่างเต็มตา
เก็บหมวนได้พี่น้อง
เต็มตาข้าวเดียวพี่น้องเอ้ย
นี่จะหมางามๆเก็บแล้วแหละพี่น้องพ้นชีห้ำเลยตอนนี้
คนน่ะ อ่ะ
ไป
ไป ฝนสิห้ำแล้วแหละ
ไป
อ่ะฮะก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคันหักคลิปนี่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ กลับมาเฮ็ด YouTube อีกแล้วพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ให้หน้าให้ตาไปหลายหลายอาทิตย์เติบหลายสัปดาห์
พอมัง พอมังแตง
เพราะว่ายุ อันนั้น ยุ่งน้ำบักแตง <laughs> หากะขุดคู่ปลูกใหม่ก็หลายคู่เติบพี่น้อง
ตำหมักแตงป่นกบพี่น้อง
เออ กินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บพี่น้องเอ้ยสั่งมา สั่งมื้อนี้มื้ออื่นเบิดได้พี่น้องเอ้ย สาหมดอดคือเว้าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ละ